รวมทุกสิ่งใหม่นะครับที่มาเปิดตัวในงาน Apple Event Scary Fast วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับผมแบบรวดเร็วเลย มีอะไรที่จะทำให้เราเสียตังค์ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ได้มาสรุปให้ฟังเลยนะฮะ ก็เพิ่งผ่านไปล่าสุดเลยนะครับสำหรับงาน Apple Event ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เป็นงานที่หลายคนก็อาจจะคาดหวังนะครับ ว่าเฮ้ยอยากจะได้อุปกรณ์มาใช้งานในการทำงานตัดต่อนู่นนี่นั่นนะซึ่งชื่องานก็บอกว่า Scary Fast นะครับก็เร็วแรงขึ้นมานะครับแบบบ้าคลั่งเออนะแบบน่ากลัวน่ากลัวขึ้นมา งานเปิดตัวจริงๆเนี่ยเฮ้ยงานได้จบรวดเร็วมากเลยนะเออเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในงานจะมีการเปิดตัวหลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับ สาม อย่างหลักๆเลยนะฮะมารู้กันตอนนี้เลยนะ ซึ่งอย่างแรกที่งานเปิดตัวมานะครับ นั่นก็คือชิปใหม่อย่างที่เราคาดการณ์กันแน่นอนนั่นก็คือตัวชิป เอ็ม ทรี นั่นเองนะครับอ่าซึ่งชิป เอ็ม ทรี รอบนี้นะครับก็มีการยกระดับขึ้นมาจากตัวของชิป เอ็ม ทู นะครับ อันนี้คือเปิดมาพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือ เอ็ม ทรี เอ็ม ทรี Pro เอ็ม ทรี Max นะครับ ลากยาวปัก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 ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าชิป เอ็ม ทรี ตัวนี้เนี่ยรอบนี้ใช้เป็นเทคโนโลยี สาม นาโนเมตรนะครับ สาม นาโนเมตรกับ เอ็ม ทรี อ่ะจัด สาม สาม ไปเลยนะครับ แบบรวดเร็วแรงๆไปเลย รอบนี้นะครับเขาบอกว่าในฝั่งของ เอ็ม ทรี นะมีการยกระดับความเร็วนู่นนี่นั่นเนี่ยให้มันสูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยกระดับคอให้สูงมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ อย่างตัว เอ็ม ทรี เฉยๆนะครับผมจะมี ซี พี ยู อยู่ที่ แปด core จี พี ยู อยู่ที่ สิบ core นะครับ แล้วก็มีหน่วยความจำแบบรวมเนี่ยสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ จิกนะครับ ในฝั่งของชิป เอ็ม ทรี Pro นะครับ ซี พี ยู สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง core จี พี ยู สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด core นะครับ แล้วก็สามารถใส่ความจำแบบรวมสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบหก จิก เออ ก็เน้นๆแรงๆเยอะๆกันไปเลยนะครับ ในฝั่งของ เอ็ม ทรี Max เนี่ยนี่ตัวสูงสุดของฝั่ง เอ็ม ทรี แล้วนะนะ ซี พี ยู สูงสุดได้อยู่ที่ สิบหก core นะครับ แล้วก็ จี พี ยู สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ core โดยความจำแบบรวมนะครับ อันนี้สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก โอ้โห นะฮะ ก็จัดเต็มอัดแน่นนะ แล้วเขาก็บอกเฮ้ยในแง่ของประสิทธิภาพความเร็วกราฟิกความแรงตัวนี้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เหมือน Apple ชอบเอาไปเทียบกับในฝั่งของรุ่นอย่าง เอ็ม วัน เนี่ยทำไมไม่เทียบ เอ็ม ทู นะ เออนะ อย่างตัว Max นะครับเขาเอาไปเทียบกับ เอ็ม วัน Max นะเขาบอกว่าตระกูล เอ็ม ทรี เนี่ย render พวกภาพพวกแสงพวกเงานะฮะในฝั่งของกราฟิกเนี่ย render ได้เร็วขึ้น สองจุดห้า เท่าเมื่อเทียบกับ เอ็ม วัน Max นะครับทำไมไม่เทียบกับ เอ็ม ทู ก็ไม่รู้นะ นอกจากนี้นะครับในฝั่งของ เอ็ม ทรี เนี่ยเขาจะมีฮาร์ดแวร์นะครับที่เร่งประสิทธิภาพอย่างการทำงานของ Ray Tracing นะฮะให้มันประมวลผล render ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของแสงของเงาโดยเฉพาะเลยเนาะ Ray Tracing นะฮะหรือว่าการเล่นเกมนะครับอันนี้เร็วขึ้น สองจุดห้า เท่า ให้การเล่นเกมหรือว่าทำกราฟิก ทรี ดี เกี่ยวกับเรื่องของแสงเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้เป็นฝั่งกราฟิกที่ ทาง Apple ก็ชูมานะครับว่าเอ้ยเรื่องของงานทำกราฟิกเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการทำ Ray Tracing ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในฝั่งของ ซี พี ยู ล่ะ เรื่องของการประมวลผลการทำงานนะครับหลาย ๆ อย่างมันประสิทธิภาพสูงขึ้นขนาดไหน Apple ก็เอาไปเทียบกับตัวชิป เอ็ม วัน Max นะครับอันนี้คิดว่าที่เขาเอามาเทียบก็น่าจะเป็น เอ็ม ทรี Max ด้วยเหมือนกันนะครับเขาบอกความเร็วสูงสุดต่างจาก เอ็ม วัน Max นะห่างกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ก็บอกว่าเป็น Core ซี พี ยู ระดับ Next Generation ที่จะตอบสนองให้ฉับไวสุดๆ ไปเลยนะครับ แล้วก็ยังมีในฝั่งของ Neural Engine สิบหก Core เหมือนกันที่ช่วยเร่งในการประมวลผลการเรียนรู้แบบ เอ ไอ นะครับผมตรงนี้ในยุคหน้าก็ เอ ไอ ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมการประมวลผลเกี่ยวกับตัวของเอ่อ ซี พี ยู เอ็ม ทรี นะครับที่เฮ้ยตรงนั้นเหมาะสมไหมตรงนี้เหมาะสมไหมนะครับผมในฝั่งของ Neural Engine ก็จะจัดการตรงนี้ได้เร็วได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในฝั่งของ เอ็ม ทรี เปิดตัวก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็บอกว่าให้มันเร็วขึ้นจากเดิมนั่นนี่นั่นยังไงนะครับแน่นอนเราก็คงรู้แหละว่าถ้าทำออกมานะครับมันต้องเร็วต้องแรงกว่าเดิมอยู่แล้วนะแต่ยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันสามารถทำอะไรที่มันพิเศษแตกต่างนอกจากตัวชิป เอ็ม วัน เอ็ม ทู ไหมนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้บอกลึกขนาดนั้นนะแค่บอกประสิทธิภาพเรื่องของความแรงที่มันก้าวกระโดดขึ้นมาแค่นั้นเอง อย่างที่สองที่มาเปิดในงานนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ MacBook Pro รุ่นใหม่นะฮะอ่าอันนี้เนี่ยจริงๆโผล่มาในงานก็เฮ้ยมีสีที่แตกต่างขึ้นมาสักทีนะฮะมาพร้อมกับสีนะครับ Space Black นะฮะที่มีความเข้มขึ้นดำขึ้นเท่ขึ้นนะฮะอ่าอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะ ให้มีความโทนเข้มๆขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะจากเดิมที่มันเป็น Space Gray ออกเทาๆเออแบบพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะอันนี้จะแบบเข้มๆขรึมๆเข้ามาหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนในฝั่งของ MacBook Pro ตัวนี้นะครับก็จะยัดสเปคตัวของ เอ็ม ทรี เข้ามาเหมือนกันนะครับมีอยู่ สาม แบบเลยก็คือ เอ็ม ทรี เอ็ม ทรี Pro แล้วก็ เอ็ม ทรี Max นะครับซึ่งรอบนี้จะมีขนาดอยู่ สอง ขนาดนะคือ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ สิบหก นิ้วไปเลยนะครับ สิบสาม นิ้วโดนตัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครอยากจะใช้ตัวของ เอ็ม ทรี นะครับก็ต้องเป็น สิบสี่ นิ้วไปเลยนะครับบางคนเมื่อก่อนเอ่อ เอ็ม ทู ยังมีตัวของ สิบสาม นิ้วเนาะอันนี้คือ สิบสาม นิ้วโดนตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนอกจากสีแล้วก็ชิป เอ็ม ทรี นะครับที่เปลี่ยนเข้ามาในฝั่งของ MacBook Pro ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะฮะเดี๋ยวมาสรุปย่อๆกันแบบเร็วๆเนาะนะฮะหน้าจอก็เป็นแบบ สิบสี่จุดสอง นะครับแล้วก็ สิบหก ขึ้นไปเนาะอ่าแล้วก็หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับมีโปรโมชั่นเป็นแบบ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับอ่าขอบเขตสีกว้าง พี สาม นู่นนี่นั่นนะฮะใส่แรมนู่นนี่นั่นได้มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มี MagSafe สาม นะครับผมอันนี้คือโดยรวมๆคือเหมือนเดิมเลยแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่าง หกลำโพงเหมือนเดิมนะครับจอภาพต่างๆการเล่นวิดีโอการเล่นเสียงนะครับมีปุ่ม Touch ไอ ดี เหมือนเดิมรองรับ Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม กล้องแบบ Full เอช ดี หนึ่ง พันแปดสิบ เปลี่ยนแค่สีกับชิปที่มันเร็วมันไวขึ้น ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเร็วกว่ารุ่นเดิมนะนะฮะรุ่นอื่นเดี๋ยวขอเจาะลึกนิดนึงแล้วกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเร็วขึ้นยังไงนะครับเขาบอกว่าชิป เอ็ม ทรี นะครับรุ่น เอ็ม ทรี นะอันนี้เนี่ยในการตัดต่อนู่นนี่นั่นนะฮะเร็วขึ้น เจ็ดจุดสี่ เท่านะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมๆนะอันนี้ก็คือเขาก็บอกมานะครับเทียบกับค่ามาตรฐานก็คือเทียบกับ Intel Core ไอ เจ็ด นะเร็วขึ้นจาก Core ไอ เจ็ด ประมาณ สองจุดสาม เท่าอะไรเงี้ยฝั่งของ เอ็ม ทรี Pro นะฮะเร็วแรงมากยิ่งขึ้น Render วิดีโอนะครับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เท่าเมื่อเทียบกับ Intel Core ไอ เจ็ด นะตัดต่อวิดีโอเร็วขึ้น สามจุดหนึ่ง เท่าเมื่อเทียบกับ Intel Core ไอ เจ็ด มันก็มีการต่างประมาณหนึ่งส่วน เอ็ม ทรี Max นะฮะอันนี้ถ้าไปในแง่ของการ render ทรี ดี นะครับเร็วขึ้น สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เท่าเมื่อเทียบกับ Intel ไอ เจ็ด ประมวลผลการตัดต่อวิดีโอนะฮะเร็วขึ้น สี่ เท่าเมื่อเทียบกับ Intel Core ไอ เจ็ด ก็ถือว่าเร็วแรงขึ้นนั่นแหละนะครับเขาก็เอาไปเทียบกับในฝั่งของ Intel ประมาณนึงนะที่ทำให้เห็นตัวเลขมันห่างกันเยอะๆเนาะมาเดี๋ยวขอมาดูราคากันบ้างนะกันนะครับผมเรื่องของการยัดชิป เอ็ม ทรี เข้ามานะครับราคามันจะกระโดดสูงขึ้นไปไหมนะในฝั่งของ MacBook ทั้งหลายตรงนี้นะครับตัวแรกนะครับ MacBook สิบสี่ นิ้วเป็นชิป เอ็ม ทรี เฉยๆนะอันนี้บอกเลยว่าถ้าใครจะเข้ากระโดดมาใช้ตัวของ MacBook ก็ต้องเริ่มเป็น เอ็ม ทรี สิบสี่ นิ้วนะครับราคาเริ่มต้นตอนนี้นะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ยังทรงๆอยู่ที่หลัก สี่หมื่น อันนี้คือ standard ความเป็น MacBook Pro อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเป็นชิป เอ็ม ทรี Pro อันนี้เริ่มต้นนะฮะกระโดดไป เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและสุดท้าย MacBook Pro นะครับผม เอ็ม ทรี Max อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้แค่ขนาด สิบสี่ นิ้วนะ เอ็ม ทรี Max ปาไป หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ อันนี้อยากจะบอกมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่จัดตัวชิป เอ็ม ทรี นะครับ สิบสี่ นิ้วไป อันนี้อยากจะบอกว่าชิป เอ็ม ทรี สิบสี่ นิ้วเฉยๆนะครับ สีอันนี้จะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆ นิดนึงที่เป็นตัว เอ็ม ทรี Pro เอ็ม ทรี Max นะฮะ ก็คือยังคงเป็นสีแบบ Space Gray อยู่ อันนี้ไม่แน่ใจเขาอาจจะแบ่งมาตรฐานกันชัดเจนทำให้คนที่ใช้ เอ็ม ทรี ก็อาจจะดูแตกต่างเล็กน้อยหรือเปล่านะครับผมก็จะแบ่งตรงนี้กันไป ถ้าใครอยากจะได้สีดำ Space Black ขึ้นไปต้องสั่งเป็น เอ็ม ทรี Pro ขึ้นไปเท่านั้นนะครับมามาดูราคาในฝั่งของ MacBook Pro สิบหก นิ้วกันบ้าง เมื่อกี้ สิบสี่ นิ้วแล้วนะนะฮะตัว สิบหก นิ้วจะไม่มีตัวชิป เอ็ม ทรี เฉยๆนะครับ เริ่มต้นมาเป็นชิป เอ็ม ทรี Pro ไปเลยเนาะโดยเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ราคาเหยียบอยู่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วนะฮะ โอ้โห แอบแรงอยู่เหมือนกันนะ และเป็นในฝั่งของ เอ็ม ทรี Max กันบ้างนะครับ เอ็ม ทรี Max ตัวนี้ถ้าเริ่มในตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเลย ถ้าเทียบกับต่างจากตัวของ สิบสี่ นิ้วเพิ่มมา แปดพัน นะฮะ ได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นละกันนะฮะ ก็นี่คือการเปิดตัวในฝั่งของ MacBook Pro นะครับ เรื่องของการวางจำหน่ายอาจจะต้องรอกันอีกทีหนึ่งว่าจะเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ อ่ะ มาอย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามที่เปิดตัวในงานเอ่อ Apple Event นะ Scary Fast วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับผม นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ ตึ้ง <laughs> iMac ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ สีหลากหลายสีที่เราเคยเห็นมานะฮะ ล่าสุดเขายังคงใช้เป็นชิป เอ็ม วัน อยู่ แต่ปีนี้เนี่ยขยับขึ้นมานะครับ กลายเป็นชิป เอ็ม ทรี เรียบร้อยแล้วนะครับ และ เอ็ม ทรี ก็คือ เอ็ม ทรี เอ็ม ทรี จริงๆอ่ะ เอ็ม ทรี ธรรมดาธรรมดาเลยไม่มี เอ็ม ทรี Pro ไม่มี เอ็ม ทรี Max นะฮะ ทุกอย่างภายนอกเหมือนกันหมดนะฮะ หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ สี่จุดห้า เค นะครับ นู่นนี่นั่นมี Thunderbolt อะไรต่างๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีสีมาเพิ่มด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ายัดชิป เอ็ม ทรี ตรงนี้ถ้าเทียบกับ iMac นะฮะ ชิป เอ็ม วัน รุ่นเก่าตัวเดิมนะฮะ เร็วขึ้น สอง เท่า อ่าแต่จะเร็วกว่ารุ่น ยี่สิบสี่ นิ้วแบบ Intel สองจุดห้า เท่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแบบ Intel สี่ เท่า อ่ะ ก็มาเทียบกันไปเทียบกันไป ซึ่งก็คิดว่าคงจะแรงขึ้นอยู่แหละนะครับ เดี๋ยวต้องรอ test รออะไรทีหนึ่งถ้าได้มีโอกาสจัดมาเนาะ หรือว่าใครอยากจะรู้อยากจะดูความเร็วความแรงเกี่ยวกับ Mac รอบนี้ก็บอกได้นะครับผมถ้ามีงบเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวดูราคากันหน่อยแล้วกัน ราคากันหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะมีแบ่งแยกเหมือนเดิมเลยก็คือ ก็จะมีรุ่นที่ไม่ได้พอร์ตกิกะบิตนะครับ หรือพอร์ตแลนนั่นเอง ซึ่งก็จะมีสีอยู่ สี่ สีนะครับ เริ่มต้นการได้ เอ็ม ทรี นะครับ แต่ก็จะโดนจำกัดอะไรบางอย่างนะ ยู เอส บี ซี ก็อาจจะน้อยลงนิดหน่อยนะครับ จะเริ่มอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขยับไปรุ่นที่เริ่มต้นแล้วได้สีครบ มีพอร์ตแลนเสริมขึ้นมา มี ยู เอส บี สาม นะฮะ ขึ้นมาเพิ่มอีก สอง พอร์ตนะครับ ก็เริ่มอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งส่วนวางจำหน่ายอันนี้ก็ต้องรอการอัปเดตอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผม โดยรวมงาน Apple Event ครั้งนี้จริงๆ คือมีแค่นี้เลยจบเร็วมากครึ่งชั่วโมง เปิดชิป เอ็ม ทรี นะครับ เปิด MacBook Pro เอ็ม ทรี เอ็ม ทรี Max เอ็ม ทรี Pro อะไรเงี้ยเสริมเข้ามาแล้วก็ iMac นะครับผม ยี่สิบสี่ นิ้วที่ใช้ชิป เอ็ม ทรี ซึ่งถ้ามองโดยรวมๆรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ว้าวมากจ๋านะครับ ด้วยความที่เราก็รู้ว่าชิปมันก็เร็วแรงขึ้นจากเดิม มันก็เขาก็ไม่ได้ชูว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้มากกว่านี้จริงๆ คือชิป เอ็ม ทู มันก็เร็วแรงมากอยู่แล้วนะครับ มันก็ขยับขยับไปอ่ะตามมาให้มันมีอะไรเปลี่ยนใหม่ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย iMac ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เออ มีการอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็ดี เพราะว่าตัวเดิมมันเป็น เอ็ม วัน เนาะ เอ็ม ทู ก็ไม่มีเข้ามานะครับ กระโดดขึ้นมาก็ใครที่ต้องการใช้ให้มันเร็วมันแรงขึ้นก็น่าจะเตรียมตัวจัดกันได้เลย ส่วนวางจำหน่ายเดี๋ยวยังไง ถ้ามีอัปเดตอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมา บอกให้นะครับผมว่าเป็นวันไหนเมื่อไหร่จะซื้อได้ตอนไหนกันบ้างนะครับฝากเพื่อนนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะจะได้รู้ว่างาน Apple Event นะครับ Scary Fast สามสิบเอ็ด ธันวาตรงนี้เนี่ยมีอะไรมาเปิดตัวบ้างแล้วมันว้าวหรือเปล่านะฮะสำหรับเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวจะได้มาอัปเดตและก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับอาตี๋รีวิวคลิปหน้าครับสวัสดีครับ